นายกรัฐมนตรียันทำให้ดีที่สุดตราบที่ยังอยู่ในหน้าที่ ย้ำมีแผนลงพื้นที่น้ำท่วมให้กำลังใจประชาชน ไม่อยากเป็นภาระใคร ปัดตอบประเด็นการเมืองปรับครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศว่าตนในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ต้องติดตามให้กำลังใจพร้อมชื่นชมผู้ว่าราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานที่ผ่านมาส่วนหลังจากนี้ตนเตรียมแผนการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และให้กำลังใจประชาชนพร้อมกล่าวว่าแผนก็คือแผนถ้ายังไม่ไปก็คือแผนเพราะต้องดูสภาพอากาศด้วยต้องคิดตรงนี้ไปก็ไม่อยากเป็นภาระให้ใครทั้งสิ้นเพราะเป็นการดูแลประชาชนโดยภาพรวมส่วนหากประชาชนต้องการจะเดินทางมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีในการกลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั้นพลเอกประยุทธ์ก็กล่าวว่าที่ผ่านมาก็รับรู้ว่าหลายคนให้กำลังใจตนอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆแต่อย่าทำให้เป็นภาระเลยตราบใดที่ตนยังทำหน้าที่อยู่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อุทกภัยรัฐบาลก็ต้องเตรียมมาตรการเตรียมงบประมาณต่างๆในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันก็ฝากขอบคุณไปยังเจ้าที่ที่หน้างานทั้งหมดนี่แหละครับคือประเทศไทยของเรานะทุกคน
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามถึงการเดินหน้าทำงานต่อหลังศาลวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีและเวลาที่เหลือ นายกรัฐมนตรีได้ระบุสั้นๆว่าอนาคตก็คืออนาคตทางนี้ผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามเกี่ยวกับประเด็นการเมืองหลายประเด็นนะคะทั้งการปรับครม.หลังกลับมาปฏิบัติหน้าที่เพราะพรรคร่วมรัฐบาลหลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็นและขอให้มีการปรับครม.สลับเก้าอี้สามป.รวมถึงประเด็นการยุบสภาและกระแสข่าวการวางตัวพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นทายาททางการเมืองซึ่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบคำถามใดๆก่อนขึ้นรถและยิ้มให้สื่อมวลชนเล็กน้อยแล้วเดินทางกลับในทันทีค่ะวราวุธศิลปอาชาเปิดใจครั้งแรกหลังรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาคนใหม่เดินหน้าพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งขณะตั้งเป้าสสเพิ่ม สิบห้าถึงยี่สิบ ที่นั่งค่ะพรรคชาติไทยพัฒนาจัดการประชุมใหญ่สามัญครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญนะคะก็คือการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ซึ่งในวันนี้เลือกนายวราวุธศิลปอาชาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาคนใหม่โดยนายวราวุธได้เปิดใจครั้งแรกหลังเข้ารับตำแหน่งว่าพร้อมจะปักธงนำพรรคชาติไทยพัฒนาเดินหน้าพร้อมสู้สุดต่อเลือกตั้งครั้งใหม่โดยได้เน้นย้ำให้ทุกคนระมัดระวังปฏิบัติตัวตามกติกาของคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดซึ่งการเพิ่มตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคจาก ยี่ สิบเก้า คนเป็น สามสิบเก้า คนนั้นก็เพื่อตอบสนองการทำหน้าที่ในการดูแลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นและพรรคพร้อมที่จะเติบโตทวงคืนพื้นที่ที่เคยปักธงเอาไว้ค่ะทั้งนี้ได้ตั้งเป้าที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพิ่มขึ้นจาก สิบสอง ที่นั่งเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ ที่นั่งในการเลือกตั้งครั้งหน้าและสำหรับตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนั้นจะต้องหารือในคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก่อนในขณะที่การจับมือพรรคการเมืองใดในการทำงานจากนี้ตอบได้เพียงว่าไม่มีพรรคใดสู้ศึกเลือกตั้งมาเพื่อเป็นฝ่ายค้านแต่การจะจับขั้วทางการเมืองเวลานี้คงไม่สามารถพูดได้เพราะต้องรอดูผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นก่อนเวลานี้คงตอบได้เพียงว่าพร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชนค่ะขณะที่วันนี้ที่ประชุมก็มีมติรับรองให้ความเห็นชอบในการใช้ตราสัญลักษณ์หรือโลโก้พรรคใหม่โดยมีการปรับปรุงแผนที่ประเทศไทยเป็นสีชมพูที่เป็นสีของพรรคนะคะและเพิ่มมิติให้เด่นขึ้นสื่อถึงการยกระดับพัฒนาประเทศให้โดดเด่นก้าวไปข้างหน้าองค์ประกอบเส้นวงกลมสีน้ำเงินหมายถึงความศรัทธาความปรองดองสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในชาติและเส้นวงกลมสีเหลืองหมายถึงแสงแห่งชัยชนะสะท้อนถึงความสำเร็จของการร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชาติเมื่อนำมารวมกันโดยในวันนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้นำกระเช้าดอกไม้มาแสดงความยินดีกับนายวราวุธในวันนี้ด้วยค่ะพรรคไทยสร้างไทยจี้กกต.ทบทวนกฎหนึ่งร้อยแปดสิบวันจำกัดสิทธิและเสรีภาพอัดรัฐบาลช่วยเหลือประชาชนล่าช้านายประเวศ วัลลภบรรหารกรรมการบริหารพรรคไทยสร้างไทยกล่าวถึงผลกระทบของพายุไต้ฝุ่นโนรูและน้ำป่าไหลหลากทำให้เกิดสภาพน้ำท่วมอย่างฉับพลันในหลายจังหวัดว่าสร้างความเสียหายพื้นที่การเกษตรการเดินทางเส้นทางสัญจรและการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งการซื้อหาของกินนะคะเช่นข้าวสารน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นไม่อาจหาซื้อได้ค่ะแต่ตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้กำหนดให้ในช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนครบวาระของรัฐบาลวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้ามนักการเมืองเข้าให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนด้วยเหตุผลเพียงว่าจะเป็นการหาเสียงสร้างคะแนนนิยมให้กับตนเองและพรรคการเมืองในขณะที่รัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐก็ไม่สามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากแต่ระเบียบของกกต.กลับจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่เรียกว่านักการเมืองซึ่งควรจะสามารถดำเนินการได้ภายใต้ความเป็นมนุษยธรรมดังนั้นจึงขอให้กกต.ทบทวนเพื่อดำเนินการพิจารณาให้ถี่ถ้วนจะสามารถยกเว้นกรณีภัยพิบัติได้หรือไม่เพราะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้พ้นจากความเดือดร้อนโดยเร็วสำคัญกว่าการมาเฝ้าระวังว่าพรรคการเมืองจะได้รับคะแนนนิยมซึ่งตนเชื่อมั่นว่าพัฒนาการทางการเมืองได้ยกระดับการตัดสินใจพี่น้องประชาชนขึ้นมามากแล้ว ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเผยภาพรวมลงทุนเซ็ตปรับตัวดีรับเศรษฐกิจฟื้น ท่องเที่ยวใช้จ่ายในประเทศหนุน แนะจับตาเงินเฟ้อดอกเบี้ยกดดันนายสรพล ตุลยเสถียร หัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าภาพรวมตลาดหุ้นไทยยังมีความน่าสนใจและปรับตัวได้ดีค่ะ รับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนื่องจากการท่องเที่ยวฟื้นตัวถือเป็นปัจจัยช่วยหนุน รวมถึงการใช้จ่ายการบริโภคภายในประเทศเริ่มดี ด้านเงินทุนสำรองปัจจัยพื้นฐานยังดีเช่นกัน ทั้งนี้ปัจจุบันนะคะจะมีปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกคือประเด็นเงินเฟ้อ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ส่วนตลาดหุ้นไทยยังปรับตัวผันผวนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นภูมิภาคค่ะอย่างไรก็ตามนักลงทุนทั่วโลกยังจับตาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยช่วงที่เหลือปีนี้ว่าสามารถคุมเงินเฟ้อได้หรือไม่ และมาตรการขึ้นดอกเบี้ยรวมถึงมาตรการเศรษฐกิจอื่นๆที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจ แต่เชื่อว่าหุ้นไทยยังได้รับอานิสงส์จากการท่องเที่ยวค่ะน้ำท่วมพิมายยังทรงตัวหลังลำน้ำจักราดไหลทะลักพื้นที่วันที่สอง สูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร หวังไม่มีฝนตกหนักซ้ำเติมความเดือดร้อนประชาชนค่ะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาในวันที่สองล่าสุดยังคงมีน้ำจากลำน้ำจักราดไหลเข้าท่วมที่ว่าการอำเภอพิมายสถานีตำรวจภูธรพิมายหอสมุดอำเภอพิมายสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาพิมายองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาสาขาพิมายและบ้านพักราชการตำรวจท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรและบริเวณทางเข้าสถานีตำรวจภูธรพิมายมีน้ำท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถสัญจรเข้าออกได้รวมถึงบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมลำน้ำโดยต้องใช้เรือหรือว่ารถยกสูงเข้าพื้นที่เท่านั้นค่ะขณะที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายซึ่งอยู่ติดกับลำน้ำมูลมีการนำกระสอบทรายกั้นหลายชั้นเพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้าท่วมภายในเนื่องจากปริมาณน้ำสูงกว่าพิพิธภัณฑ์นะคะทั้งนี้นางเบญจวรรณ พลประเสริฐผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าก่อนที่จะมีพายุโนรูเข้าประเทศไทยได้เร่งนำกระสอบทรายที่มีอยู่เดิมและบรรจุกระสอบทรายใหม่เพิ่มเพื่อกั้นพื้นที่โดยมีเจ้าหน้าที่และทหารจากกองพันทหารช่างที่สองศูนย์สองกรมทหารช่างที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์มาช่วยติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามเครื่องเพื่อสูบน้ำออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะมีน้ำซึมและผุดขึ้นตลอดค่ะจึงต้องประคองสถานการณ์แบบนี้ไปจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงฤดูและหากฝนไม่ตกลงมาซ้ำก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวลโดยโบราณวัตถุต่างๆไม่มีอะไรที่ได้รับความเสียหายซึ่งถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีสำหรับพื้นที่อำเภอพิมายเป็นพื้นที่รับน้ำหลายสายเมื่อมีพายุเข้าฝนตกหนักก็เกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News